พาเพื่อนๆมานั่งกินก๊วยเตี๋ยวกันนะคะก๊วยเตี๋ยวแบบชิลๆเลย ที่ร้านเตี๋ยวเต็มตีนนะคะ เป็นร้านก๊วยเตี๋ยวไก่นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรา พญานาคนะคะ ตั้งอยู่หน้าร้านเลย หน้าร้านเขาก็จะมีบ่อน้ำ ขนมถ้วย สองคู่ยี่สิบห้าบาท นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มชิม ก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะ อันนี้คือแบบ ยังไม่ได้เติมเครื่องปรุงอะไรเลย ชิมน้ำซุปก่อน อืม กลมอ่ะ กินเยอะๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมานั่งกินก๊วยเตี๋ยวกันนะคะก๊วยเตี๋ยวแบบชิลๆเลย ที่ร้านเตี๋ยวเต็มตีนนะคะ เป็นร้านก๊วยเตี๋ยวไก่นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันดีนะคะ วันนี้ไปค่ะ พอเข้ามาจาก เอ่อคลองสี่นะคะ เข้ามาก็ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่ง นะคะ ก็จะมาเจอร้านเลยอยู่ติดถนนเลย ที่จอดรถก็เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นช่วงเย็นแหละ ก็ ลูกค้าเริ่ม นี่เป็นศาลพญานาคนะคะ ตั้งอยู่หน้าร้านเลย พญานาคสวยด้วยนะ เป็นพญานาคสีขาว หน้าร้านเขาก็จะมีบ่อน้ำ มีน้ำพุด้วย สร้างบรรยากาศนะคะ ก่อนเข้าร้านก็จะมีจุดถ่ายรูปนะคะ บ้านสวนศักรินทร์ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอันนี้เราได้ ได้ เมนูมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเลือกกัน อันนี้ก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะ แต่ละเมนู เดี๋ยวเรา มาลองชิมกันนะจ๊ะ ระหว่างรออาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในร้านก่อน โซนนี้เนื่องจากว่าเรามาบ่ายและเย็นและเขาก็น่าจะปิดแล้ว บรรยากาศในร้านนะคะ เรามาแบบบ่ายและบ่ายแก่ๆมากและ คนมันก็จะแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามา สักช่วงเช้าเช้าสายๆอะไรเงี้ย คนน่าจะเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็กำลังดี บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลย ต้นไม้เขาจะเยอะนะคะในร้าน อารมณ์เหมือนแบบ นั่งกินข้าวในสวนอะ <laughs> บรรยากาศดีต้นไม้เยอะ ต้นไม้ใหญ่ทึบอะ ร่มรื่น น่าเอาเสื่อมาปูนอน <laughs> อืม ภายในร้านเขาก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ มีของขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อืม อันนี้ก็จะเป็นอะไร ขนมปัง เกี๊ยวทอด นี่ อันนี้จะเป็นหมูสเต๊ะนะคะ เอาหมูสเต๊ะชุดเล็กค่ะ โต๊ะสิบเก้าค่ะ สิบเก้าค่ะ ใช่ค่ะ ชุดเล็ก อันนี้หมูยออุบลนะจ๊ะ ร้านถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมหวานแล้วนะ นี่ขนมถ้วย เรามาเจอขนมถ้วยแล้ว เอาขนมถ้วยค่ะ สองคู่ ใช่ค่ะ สองคู่โต๊ะสิบเก้าค่ะ ด้านหน้าร้านก็จะมีบ่อน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ขนมถ้วย สองคู่ยี่สิบห้าบาท ถูกเหมือนได้ฟรี น่ารักจุ๋มจิ๋ม นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเรามาแล้ว อันนี้สั่งบะหมี่ไก่นะคะ บะหมี่ตีนไก่ล้วน ดูเส้นบะหมี่เขาสิ อืม นี่บะหมี่เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ ชอบกินเส้นแบบนี้แหละอร่อย แล้วเขาก็ลวกแบบไม่นิ่มมากนะ เส้นกำลังดีเลย เมนูต่อไป อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ตีนนัว ตีนนัวนี้จะเป็นแบบ เอ่อ เหมือนเขาเรียกอะไรอะ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ก็แบบน่าจะแซ่บซวงมาก ไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะ ตีนนัว เมนูต่อไป ตีนกระเทียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตีนไก่ตุ๋นแล้วก็ราดด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ซึ่งกระเทียมเจียวนะเขาหอมมากเลยอะ ตีนไก่ตุ๋นจ้ะ นี่ขนมหวานเรา ขนมถ้วย หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ว่ารสชาติจะแบบถูกปากกันหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะ อันนี้คือแบบ ยังไม่ได้เติมเครื่องปรุงอะไรเลย ชิมน้ำซุปก่อน อืม กลมอ่ะ คือแบบ คือถ้าแบบคนชอบแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ กลางๆอ่ะ ก็คือเติมพริกอย่างเดียว อืม นี่ก็คือแบบโอเคแล้วแหละ เนาะ น้ำซุปเขา น้ำซุปอร่อยอ่ะ น้ำซุปอร่อย แต่ว่าเราเป็นสายแบบกินก๋วยเตี๋ยวต้องปรุงอ่ะ นิสัยไม่ดี ขออนุญาตปรุงเล็กน้อย เติมน้ำส้มเล็กน้อย เท่าไหร่นะคะ มีหมูสะเต๊ะนะจ๊ะ หมูสะเต๊ะที่เราไปสั่งมา อันนี้ชุดเล็กนะคะ ชุดเล็กแปดสิบบาท จ้ะ นี่เห็นไหม ดูเนื้อหมูเขานะ เป็นแผ่นๆเลย ปรุงก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จเลย โอ้ยที่นี่เขาใช้น้ำตาลทรายแดงเลยนะจ๊ะ ถั่วป่นด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องใส่ถั่วป่น ใส่ถั่วป่นนะจ๊ะ นี่เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้ว โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ชิม พริก พริกเผ็ด ดีนะใส่ไม่เยอะ พริกเขาเผ็ด อืม ดีอ่ะ อร่อย แบบชิมอะไรนะตีน ตีนนัว ตีนนัวนี้จะเป็นตีนไก่ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ซึ่ง ซึ่งคู่กับบะหมี่เราชิม ขอชิม ขอชิมน้ำก่อนละกัน อืมอร่อย เออนัวจริง อันนี้นัวจริง อันนี้นัวจริง อันนี้อร่อย ไม่เคยกินนะน้ำปลาร้ากับบะหมี่ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต อืม ดี ดีเลย อืม จริง อืม อืม ยุ่ยหลุดออกมาเลย อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้อร่อย ใช้ได้เลย ต่อไป เป็นตีน ตีนกระเทียม ตีนกระเทียม เอาที่มันกระเทียม วางไว้ตรงนั้นอ่ะ เป็นตีนไก่ แต่ตีนไก่เขายืดดีมาก อืม อืม อร่อย หอมกระเทียมเจียวมาก ไปกิน เรามาชิมหมูสเต๊ะกันนะครับ กินเยอะๆ อืม หมูนุ่ม อร่อย อืม น้ำน้ำถั่วเขาก็อร่อยนะ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็ จิ้มด้วย ใครที่แบบหาของอร่อยอร่อย ใกล้ๆนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ เอ่อรังสิตคลองสี่นะ มาปักหมุดตาม จี พี เอส มาได้เลยใกล้ๆนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะนิดนึง บางทีอาจจะต้องมาจองคิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็รอไม่นานแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ เตี๋ยวเต็มตีนรังสิตคลองสี่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะไปกินก่อน